มะขามต้นนี้เห็นคุณลุงที่เป็นเจ้าของเก่านะคะ
ครับ
บอกว่าสี่สิบปีอัพ
โอ้สี่สิบปีนี่
สี่สิบปีอัพ
ดูผิวก็รู้เลยครับแบบ
ค่ะ
เก่าเก๋มากเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนวนา พี่เหมียวนะครับพี่แมวเหมียวและสวนพี่บิ๊กนะครับที่แปดริ้ววันนี้ผมจะพามาดูบอนไซนะครับเดี๋ยวให้พี่เหมียวเป็นคนแนะนำนะครับพี่เหมียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่เหมียว อันนี้ ผม ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับที่เป็นมะยมแล้วอยู่ในกระถางคือพี่บิ๊กตั้งใจจะทำบอนไซแหละ แต่ว่าดู
นี่ค่ะคนเข้าลวด
ดูครับมะยม
มะยมค่ะ
โอ้โหพี่บิ๊กทำไว้นานยังครับเนี่ย
ก็ประมาณสักสองปีแล้วนะ
สองปีดูจากลวดนะครับสงสัยลืม <laughs> สงสัยลืมเอาออกลวดโอ้โหแต่ว่าดกมากพี่บิ๊กใส่กระถางแบบนี้ไว้สองปี
สองปีแล้วครับ
แล้วทำไมมันดกขนาดนี้ครับเนี่ย
ไม่รู้
น่าจะแก่น่าจะ
โอ้โห
น่าจะได้ได้
อายุ
ดูไม่ใช่แบบว่า
อายุ
ดกธรรมดานะครับแบบดกแบบกินได้เลยนะลูกแบบไม่ฝ่อเลยแบบใหญ่มากอะดูสิ
ชิ ชิมได้นะคะเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
มาดูมาดูครับ แบบเป็นพวงถ้าออกเต็มต้นนี้น่าจะ
นะอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย
หนักกว่านี้อะ สวยมากเลย
อีกสักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้โหบอนไซมะยม
<laughs> พอใส่มะยม
นี่อาจจะ อย่าไปเน้นกิ่งนะครับอย่าไปหนึ่งสองสามไม่ใช่เนี่ยใครที่เลี้ยงแล้ว ให้ลูกออกได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับ อยู่ในกระถางแค่นี้แต่ว่าลูกดกขนาดนี้โอ้โห โอ้อันนี้ในกระถางสองปี
ค่ะ
สองปี
แล้วก็ข้างอันนี้ขุดมานะครับพี่หรือว่าไม้เมล็ด
เป็นกิ่งตอนค่ะ
เออเป็นกิ่งตอน
กิ่งตอน
ตอน
ค่ะ
เอามะยมตอนได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
ได้
เอามะยมก็ตอนได้นี่
แต่นานหน่อยต้องกว้านทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วเราค่อยหุ้ม
อ๋อ นี่ครับมาดู
อมลวดหมดแล้ว
ปมลวด
อมลวด
กินลวดเลย
โอ้โห ดู คือทุกกิ่งนะดู
มามะยมกินลวด
ดูมีดอกรอรอออกทุกกิ่งเลยอ่ะ
นี่ค่ะถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งจะสวยมากเลยเนี่ยดูสิ
โอ้โหเดี๋ยวให้พี่เหมียวถ่ายรูปภาพนิ่งไปให้ดูนะครับ
ค่ะ
นี่ลงเฟซนี่ดูลูกดูลูกพวงนี้ดิ คือไม่ต้องไปปีนกินนะครับเนี่ย ดู คือเด็ดยืนเด็ดกินได้เลยนี่มาดูลูกนี้แก่แล้ว
ได้นะ ลองชิมดูลอง
ไอชิมได้เลยนะนี่
ลองชิมดู
นี่
ใหญ่ค่ะ
อันนี้มะยมเปรี้ยวหรือว่าอะไรครับ
มะยมเปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ <laughs> อยากอยากหวานเดี๋ยวพาไปอีกต้นหนึ่ง
เอาหวานต้นนู้น
อืม
<laughs> คุณภาพคับแก้วไหมคะ
อืมคิดถึงพริกเกลือ
<laughs>
สุดยอดนี่มะยม
ค่ะ ค่ะ
นอกจากมะยมนะครับสวนพี่ เหมียวยังมี มะขามนู่นไปดูมะขามไซส์ใหญ่
เข้าหน้าไม้หน่อย
นี่
นี่มะขามของพี่
นี่ก็เป็นมะขามนะครับ พี่เหมียวเลี้ยงไว้นี่มะขามมะขามไซส์ใหญ่มากด้วย อันนี้ก็เอาไว้หลายปีครับนี่พี่เหมียว
อืมมะขามต้นนี้เห็นคุณลุงที่เป็นเจ้าของเก่าอะนะคะ
ครับ
บอกว่าสี่สิบปีอัพ
โอ้สี่สิบปีนี่
สี่สิบปีอัพ
ดูผิวก็รู้เลยครับแบบ
ค่ะ
เก่าเก๋มากเนี่ย
ค่ะ
เป็นพี่ผมอีกนะครับเนี่ย มะขามต้นนี้ดูผิวนะเก่าแก่สุด อันนี้ ก็อันนี้พี่เหมียวไม่ได้ขายเนาะตั้งไว้
ไม่ได้ขายอะค่ะ
ไว้ดู นี่มะขาม จบนะครับคือสร้างกิ่ง หาดูยากนะไซส์นี้
อันอันนี้อันนี้สร้างค่ะ
สร้างมีมีรอยทดนะครับนี่ทดแต่ว่ากลืนหมดแล้ว
ค่ะ คือ <chuckles>
โอ้โหสร้างกิ่งนี่สวย
อันนี้ เขาเพิ่งออกฝักไปอะค่ะแล้วพอ
ติดฝักด้วยเหรอครับพี่เหมียว
ติดค่ะติดค่ะแล้วก็พอตัดฝักไปแล้วก็เลยเดี๋ยวรออีกสักหน่อย
อ๋อนี่ติดฝัก
อันนี้ พี่เรียกเองว่าเจ้ารถถัง
อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้ก็มะขามแต่ว่า
เจ้ารถถัง
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็คือคัดกิ่งเฉยๆไม่ได้ทดอะไรคือ
อ๋อ
ขุดน่าจะเป็นขุดตอนะคะ
อืมแต่ แต่ก็แต่ก็สวยอันนี้ก็น่าจะหลายสิบปีเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหน่าจะ
ต่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ตอใหญ่ๆ ค่ะ
โอ้ย
อันนั้น
มะขาม
อันนั้นมะขามหวาน
อันนี้ก็อันนี้ติดฝักเหมือนกันใช่ไหมพี่เหมียวหรือว่ายัง
อันนี้ต้นนี้ไม่ติดค่ะ จะมีติดต้นนี้เป็นมะขามเปรี้ยวแล้วก็ต้นนี้มะขามหวาน
อ๋อ อืม โอ้โหมะขามต้นนี้คลาสสิกมาก
อันนี้มะขาม อันนี้มะขามหวานค่ะ
มะขามหวาน
ค่ะหวานจริงๆ
คือติดติดฝักแล้วอ๋อนี่ไงรอยฝัก
ติดค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เนี่ยฝักเขา <laughs> จะขามติดฝักด้วย
ติดดกด้วยนะคะ
นี่เหรอครับ
ค่ะ
นี่
พอหลังจากหมดฝักก็ค่อนข้างโทรมนิดหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
แต่เขาก็เก่าแก่
เก่าแก่มากผิวนี่แบบ
ที่นี่จะจะ
ผิวนี่แบบอันนี้ก็น่าจะหลายสิบปีเหมือนกันนะครับ
ก็ ก็น่าจะครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อืมสวยมะขามพี่เหมียว
แล้วก็มีโมกก็
มีคือเลี้ยงทุกอย่างนะครับพี่เหมียวคือแบบ
<chuckles> พี่ชอบหลากหลายนะคะ
มีแต่ของงามๆ
โมกต้นนี้ก็มี
ของแบบ rare item ทั้งนั้น
มี
โอ้อันนี้โมกอะไรพี่เหมียว
เป็นเป็นโมกธรรมดาเนี่ยค่ะ
โมกธรรมดา
แต่ว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะเขาแค่คัดกิ่งเฉย
อืม อ๋อนี่ครับนี่ นอกนอกจากนี้นะครับก็ยังมีมะพร้าวด้วย
ๆมา
บอนไซมะพร้าวเดี๋ยวไปดูบอนไซมะพร้าวพี่เหมียว
ว่า แบบปล่อยโตแล้ว อันนี้ก็เกินสิบปีเกินสิบปีค่ะ
นี่ อันนี้มะพร้าวใช่ไหมครับนี่
มะพร้าวค่ะเกินสิบปี
มะพร้าวนะ
พูดถึงถ้าใส่ใจเขากรีดลกก็คงจะได้สวยค่ะ
กรีดเนาะก็น่าจะได้ฟอร์มที่แบบเตี้ยสวยมากเลยนะ
ค่ะ ตอนนี้พี่พี่เลี้ยงปล่อยแล้วเป็นเป็นมะพร้าวกระถางแล้วค่ะก็นี่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
เลี้ยงปล่อย อ๋อ ก็ไม่ได้คุมฟอร์มไว้
ไม่ได้คุมอะค่ะ
เนี่ยก็ปล่อย
สิบ
เดี๋ยวดีๆไม่ดีอาจจะเห็นติดลูกก็ได้
<chuckles>
<laughs> นี่มะขามมะพร้าว
เกอะเกอะ มะพร้าวค่ะเกินเกินอันนี้เกินสิบปี
อืม โอ้ต้นใหญ่นะมะพร้าวต้นนี้
ค่ะ
นี่มาดูนี่ก็เป็นมะพร้าวสวนป่า อันนี้ก็เป็นมะขามไซส์ใหญ่แต่ว่าทำไม้พุ่มนะครับ
ค่ะ
มะขามนี่ก็ทำไม้พุ่มได้เหมือนกันเนาะ พุ่มสวยเลย
พี่มีมะขามไม้พุ่มมะขามไม้ล้อมสองต้นนู่น
ต้นใหญ่ อ๋อ
กำลังติดฝักเยอะเลยค่ะ
ต้นนั้นเหรอครับ
ค่ะใช่
อ๋อ นี่ต้นนี้ก็สวยนี่มาดูบอนไซอันนี้มะขามเหรอครับ
พี่ชอบมะขาม
นี่มะขามอีกต้นหนึ่ง
มะขาม มะขามมะขามอายุเยอะนะคะต้นนี้ก็เป็นสิบปีค่ะ
นี่ เนี่ยหลุดโอ้เสียดายเนาะถ้ากรีดไว้ก็จะงามมาก
ค่ะ ก็แต่แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่าก็ยังไม่สายนะครับเนี่ยถ้า
ไม่สายค่ะ
ถ้ากรีดก็ยังสวย
นี่ค่ะลำดูลำต้นเป็นสิบปีเหมือนกัน
ดู โอ้โห
ค่ะสิบปีหมด
สิบปีนะหายากนะนี่
ค่ะ
ไซส์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อู้ มะพร้าว
รอรอวันเจ้าของหันมา
เอาว่ะ เนี่ยครับมีแต่แบบ
สิบปีเหมือนกันค่ะ
คอใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นน่ะ
นี่ก็สิบปีค่ะ
นู่น มีหลายสิบต้นนะพวกนี้พี่เหมียวขายไหมครับมะพร้าวพวกนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ไม่ได้ขายอะค่ะ
เอาไว้ดูนี่มาดูต้นนี้
ค่ะ
ดูคอใหญ่ๆอ้วนๆหายากนะ
ก็เป็นสิบปีเหมือนกัน
ของผมสองปีอยู่แค่นี้คอ <laughs> อันนี้อูหลักสิบปี
หลักสิบปี
เยอะ
หลักสิบปี
ไม้พี่เหมียว
ตาลนี่ก็แก่นะ
นี่บอนไซตาล ไม่ใช่ปาล์มให้มันตาล
ตาลค่ะตาลค่ะเป็นตาลแดงค่ะ
เนี่ยต้นตาล ตาลแดง
นี่ค่ะลำต้นเขาปิดเอาไว้
นี่ โอ้โหราก
พอรากเขาหย่ง
รากดีมากเลย
รากเขาหย่งอะค่ะก็เลยเลยถมรากเขาหน่อย
อ๋อนี่ก็เป็นรากใหม่นะรากเก่าก็เริ่มเสื่อมอายุนี่รากใหม่ก็มา
อู้ ค่ะ
โอ้บอนไซตาล
นานค่ะต้นนี้
โอ้โห
ขำน้ำตกค่ะ
เยอะกันนี้ก็เป็นมะขามตกมะขามอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
นี่ติดฝักยังครับพี่เหมียว
ติดดอกแต่ว่าร่วง
ติดดอกร่วงนี่มะขามตก
ค่ะร่วงมีบ้านพี่ต้อยนะคะติดฝัก
อ๋อ นี่โอ้โหไม้พี่เหมียว
อันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นโซนไม้นั่งเล่นของพี่
ตัวนั่งเล่นนั่งชิว
ไม้นั่งเล่นไม้นั่งเล่น
ดูครับเยอะมาก
ไม้นั่งเล่นค่ะ
นี่ว่านช้างออกดอก
หอมมากเลย
นี่ที่บ้านออกดอกแล้วถูกหวยเลยนี่
เหรอคะ
<laughs> สงสัยวันนี้ ไม่เคยออกไงเพิ่งออกออกแล้วถูกเลย
หอม นี่ไงคะพี่ตัดใบเห็นไหมแตกสามหน่อนะ
อุ้ย อ๋อเนี่ย
พี่ตัดทางมันออกขนาดเล็กๆนะมันยังให้หน่อเลย
เสน่ห์จันทร์ ต้นนี้ด่างใช่ไหมครับ
ค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
อุ้ยราคาแบบดีมากเลยตอนนี้ต้นนี้
ไม้พื้นๆก็น่ารัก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 
ปูไม้ด่าง อ๋อมาหมกอยู่นี่นี่เอง
หมก
เยอะมาก
เออเป็นไม้ธรรมดานะคะแต่ว่า
อืม
น่ารักดีเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
นี่ นี่พวกนี้พวกนี้ก็ไม่ได้ขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายอะค่ะ
นี่สวย นู่นบอนไซก็ยังมีบอนไซ
ไม่ได้ขาย บอนไซต้นไทรต้นไทรไกลต้นไก่
ต้นไกล นี่ครับ
ไกลหรือก่างไม่แน่ใจ
อ๋อนี่ต้นไกล
ที่ลูกเป็นสีชมพูเลยอะค่ะ
อ๋อ
เป็นสีชมพูทิ้งใบนี่ลูกเต็มต้นเลย
นี่ เหรอครับ
แล้วก็มะขาม
นี่มะขามไซส์นี้ก็มี
นี่มะขามจากสวนพี่ต้อยบอนไซค่ะ
สวนลุงต้อย
ค่ะสวนลุงต้อยบอนไซ
นี่ บอนไซมะขาม
กระถางของเขามะขามของเขา
โอ้โห นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากเลยตรงนี้ ใครจะเข้ามาศึกษาเรื่องไม้เรื่องบอนสีนะครับมาได้นะครับยังมีที่นั่งสบายเลย
กระท่อมก็มีนะ
อะไรครับพี่วิก
กระท่อมก็มี
กระท่อมพี่ก็ขายนะ
เอากระท่อมกระท่อม
ก้านแดง
ก้านแดงด้วย
การเป็นเด็กอะนะแม้แต่ตอนนั้นกระท่อมยังผิดกฎหมายพี่พี่ปวดท้อง
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้
เมนอะพ่อต้มให้กินหายเลย
ไอ้นั่น ก้านแดงมั้งน่ะ
ก้านแดงเหรอครับอ๋อนี่อ๋อ
เด็ดทุกต้นอะมีทั้งก้านแดงมีทั้งแมงดามีทั้งหางกั้งอะอยู่ครบเลยนะ
เด็ดให้มันแตกเหรอครับ
ใช่ค่ะอย่างอย่างพี่เด็ดหนึ่งมันก็จะออกเป็นสอง
อ๋อ
มันก็จะแตกเป็นพุ่มนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดเขาก็จะโดดต้นเดียวอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้พี่เด็ดยอดปุ๊บเขาก็จะขึ้นเป็นสองพอสองเราเด็ดก็จะขึ้นเป็นสี่
อืม อืมนี่นะครับ
แต่ถ้ามีประโยชน์ก็
ถ้าหางกั้งเนี่ยมันจะมีแหลมๆตรงเนี้ย
หางกั้ง
หางกั้ง
ตรงปลายใบเนี่ยมันจะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแมงดามันก็จะมีตูดแหลมๆ
อ๋อ
ก้านแดงเนี่ยอยู่เนี่ยแหละแมงดา
นี่ก้านแดง
นี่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 เนี่ยพี่เพิ่งเด็ดเมื่อวาน
อ๋อ
นี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหม
แต่ไซส์นี้ก็เคี้ยวได้แล้ว
กินได้แล้วค่ะที่กินก็กินไซส์นี้แหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูต้นไม้หายากอีกต้นหนึ่งของพี่เหมียวนะครับคือ อยากนำเสนอมากผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน มันคือต้นอะไรนะครับพี่เหมียว
ภาษาชาวบ้านไม่ต้องชาวบ้านนะคะเขาเรียกกันต้นอีแรด
แรด มีชื่อ
ถ้าตามชื่อตาม วิทยาศาสตร์ก็เป็นปอขี้แฮด มันหอมมาก
โอ้ หอมมากใช่ไหมครับ
หอมมากและดอกนี่เงยขึ้นไปข้างบนเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นแสนเนาะ
ดูดิดอก ครับ ดอกของมัน
เยอะมาก
อ๋อเป็นไม้โบราณเหรอหรือว่ายังไง
เป็นไม้ป่าค่ะเป็นไม้ป่าพี่เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ
ไม้ป่า อีแฮด อ๋อ
แต่จริงๆแล้วที่คนรู้จักต้นไม้บอกเขาต้นอีแรดเขาก็รู้จักอะค่ะ
อืม เขาเขารู้ใช่ไหมครับ
ถ้าบอกปอขี้แฮด
อ๋อมันเป็นดอกที่หอมมากเลยเนาะ
ไม่ไม่ หอมค่ะ
นี่ดอก โอ้โห มีเยอะมาก
ค่ะ
โอ้ ยีแรด
เนี่ยมีแต่ดอกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย
ชื่อไม่เคยเพิ่งเคยได้ยิน
ค่ะ
โอเคครับก็คลิปนี้ก็เป็นการชมบอนไซสวนพี่เหมียวนะครับแล้วก็ มีบอนไซมะยมที่ไม่เคยเห็นที่ไหนแบบดกขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เหมียวพี่บิ๊กมากนะครับที่ให้ชมวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ